พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
ครับก็การที่ไทยออยล์นะฮะพิจารณาตัดสินใจที่จะไปร่วมลงทุนนะฮะในบริษัทจันทราอาสรีนะฮะซึ่งเป็นปิโตรเคมีที่อินโดนีเซียนะฮะก็ต้องเรียนว่าถือว่าเป็น perfect match นะฮะเพราะว่าบริษัทจันทราอาสรีเนี่ยนะฮะหรือผมขออนุญาตเรียกว่า CAP นะฮะเป็นบริษัทปิโตรเคมีขนาดใหญ่ของอินโดนีเซียนะฮะที่ดำเนินธุรกิจมาแล้วกว่า 29 ปีนะฮะและเป็นโรง Naphtha Cracker เนี่ยโรงเดียวที่อินโดนีเซียนะฮะที่มีการผลิตปิโตรเคมีจากต้นน้ำไปสู่ปลายน้ำนะฮะมี Market Share มากกว่า 50% นะฮะในตลาดที่มีการเจริญเติบโตที่ดีและอย่างต่อเนื่องนะฮะซึ่ง CAP เองเนี่ยก็มองหาผู้ร่วมลงทุนหรือ partner นะฮะเพื่อที่จะมาช่วยสนับสนุนให้บริษัทเนี่ยสามารถที่จะขยายกำลังการผลิต จริงๆแล้วจะ double กำลังการผลิตนะฮะในอีกไม่กี่ปีนะฮะซึ่งอันเนี้ยก็ต้องบอกว่าเขามองหา partner ในช่วงเวลาที่ลำบากนะฮะในช่วงวิกฤตของโควิดนะฮะซึ่งอันนี้ก็ต้องบอกว่า match พอดีกับไทยออยล์นะฮะซึ่งไทยออยล์เองเนี่ยก็ต้องเรียนว่าปีนี้เป็นปีที่เราเนี่ยฉลอง 60 ปี ซึ่งไทยออยล์เองก็เริ่มมาจากการเป็นโรงกลั่นนะฮะขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะฮะแล้วเราก็ต่อยอดธุรกิจของเราเนี่ยไปสู่ปิโตรเคมีนะฮะปีนี้ก็จะเป็นปีที่เราฉลอง 60 ปีนะฮะซึ่งในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยไทยออยล์ก็มีการลงทุนในโครงการขนาดใหญ่นะฮะที่เราเรียกว่า Clean Fuel Project นะฮะใช้เงินลงทุนกว่า 150,000 ล้านนะฮะซึ่งตอนนี้ดำเนินไปแล้วกว่าครึ่งนะฮะก็ต้องเรียนว่าการลงทุนใน CAP เนี่ยจะช่วยต่อยอด value chain hydrocarbon นะฮะหรือว่า crude ของเราเนี่ยจากปิโตรเลียม refinery เนี่ยไปสู่ petchem ซึ่งปัจจุบันเนี่ยไทยออยล์มี value chain ของ petchem อยู่แล้ว ในส่วนที่เรียกว่า aromatics นะฮะมีไทยลูปมี lube base นะฮะแล้วก็มี LAB นะฮะการที่เราไปลงทุนใน CAP ก็จะช่วยต่อยอด value chain นะฮะของปิโตรเคมีในสาย olefins นะฮะซึ่งต้องเรียนว่าปัจจุบันเรายังไม่มีนะฮะก็จะทำให้ไทยออยล์เนี่ยเป็นธุรกิจในลักษณะที่เรียกว่า integrated crude to chemicals นะฮะเราก็จะ lead ไปสู่ product ที่เป็น high value product มากขึ้นนะฮะก็ต้องถือว่า match กันพอดีนะฮะการลงทุนนี้ต้องถือว่า attractive นะฮะเพราะว่าใช้เงินลงทุนไม่เยอะนะฮะแต่ว่าเป็นการ jump start ให้ไทยออยล์เข้าไปใน value chain อันนี้นะฮะร่วมกับ partner นะฮะสองรายที่มีประสบการณ์นะฮะแล้วก็มีความสามารถในปิโตรเคมีโอเลฟินส์นะฮะก็คือตัว Chandra Asri เองนะฮะและ SCG ซึ่งก็ต้องถือว่า เป็น partnership นะฮะในลักษณะที่เรียกว่า win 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 การลงทุนครั้งนี้จะเป็นก้าวย่างสำคัญนะฮะที่ไทยออยล์จะกลายไปเป็นบริษัทพลังงานและเคมีภัณฑ์ที่ยั่งยืนและแข็งแกร่งนะฮะควบคู่กับการส่งมอบนะฮะผลตอบแทนที่ยั่งยืนและคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะฮะแก่ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกกลุ่มครับ ครับก็ถามว่าไทยออยล์นะฮะจะเอาเงินจากไหนมาลงทุนนะฮะใน CAP คราวนี้ก็ต้องเรียนว่าทั้งหมดใช้เงินลงทุนประมาณ 1.2 billion US ดอลลาร์นะฮะหรือประมาณเกือบ 40,000 ล้านนะฮะก็ต้องเรียนว่าเงินที่จะเอามาใช้ในการลงทุนครั้งนี้นะฮะก็จะมาจาก short term borrowing นะฮะเป็นลักษณะของ bridge finance เป็นหลักนะฮะซึ่งอันนี้ก็จะเป็น bridge loan นะฮะที่เราได้จากธนาคารพาณิชย์และนะฮะผู้ถือหุ้นรายใหญ่ก็คือปตท.ของเรานะฮะประมาณครึ่งๆนะฮะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย bridge อันนี้จะมีอายุประมาณ 18 เดือนนะฮะเพื่อที่จะให้เกิดความชัดเจนนะฮะแล้วก็มั่นใจนะฮะแก่ stakeholder ของเราทุกภาคส่วนเนี่ยนะฮะเราก็มีแผนที่เรียกว่า take out plan ของ bridge loan อันนี้ซึ่งเราก็จะดำเนินการนะฮะคิดว่าน่าจะประมาณช่วงต้นปีหน้านะฮะเป็นลักษณะของที่จะประกอบด้วยทั้งการขาย asset ของเรานะฮะที่เราถืออยู่นะฮะโดยเฉพาะยิ่งในหุ้น GPSC นะฮะที่เรามีการปรับโครงสร้างไปส่วนหนึ่งแล้วนะฮะคราวนี้ก็จะมีการ ขายเงินลงทุนใน GPSC เพิ่มเติมนะฮะซึ่งก็จะประมาณสัก 20,000 ล้าน นะฮะรวมกับการเพิ่มทุนนะฮะนักลงทุนได้ยินแล้วก็อย่าตกใจนะฮะเพราะว่าการเพิ่มทุนครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการเพิ่มทุนไม่เยอะนะฮะประมาณสักหมื่นล้านนะซึ่งจริงๆแล้วทำให้เกิด dilution ไม่เยอะนะฮะเพียงแต่ว่าเรามองว่าการลงทุนครั้งนี้เป็นการลงทุนระยะยาวเราก็อยากจะ finance การลงทุนระยะยาวด้วยเงินทุนระยะยาวนะฮะซึ่งอันนี้ก็จะตอบโจทย์นะฮะในลักษณะที่ว่ามีความชัดเจนของแผน take out นะฮะและก็ well balance นะฮะเพราะว่าประกอบด้วยทั้งจากการขาย asset ส่วนหนึ่งนะฮะแล้วก็จากการเพิ่มทุนนะฮะซึ่งอันนี้จะทำให้ financial structure ของเราเนี่ยดีขึ้นนะฮะในขณะเดียวกันเนี่ยก็จะเป็นการ minimize equity dilution นะฮะแล้วก็ลดความจำเป็นนะฮะในการที่จะกู้เงินเพิ่มเติมต้องเรียนว่าหุ้น GPSC เนี่ยปัจจุบันก็ปรับขึ้นมามีราคาที่ค่อนข้างสูงนะฮะค่อนข้างดีก็เชื่อว่าก็จะเป็น combination ของ funding นะฮะรวมทั้ง take out plan ที่ค่อนข้างชัดเจน นอกเหนือจากเงินทุนที่กล่าวถึงเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยทางผู้ถือหุ้นใหญ่ของเราก็คือปตท.นะฮะก็ยังสนับสนุนนะฮะเนื่องจากว่าการเข้าไปลงทุนใน CAP เนี่ยถือว่าสอดคล้องกับแผนยุทธศาสตร์ของทั้งไทยออยล์และก็กลุ่มปตท.นะฮะก็ต้องบอกว่าไทยออยล์เองก็มีการสนับสนุนเพิ่มเติมในส่วนของสภาพคล่องนะฮะโดย extend trade credit ให้เราด้วยนะซึ่งอันเนี้ยจะสามารถที่จะ support นะฮะสภาพคล่องของเราถึง 30,000 ล้าน นะฮะก็ต้องเรียนว่าแผนการจัดหาเงินทุนคราวนี้บริษัทได้พิจารณาอย่างรอบคอบนะฮะถึงความคุ้มค่าและประโยชน์สูงสุดนะฮะของทั้งผู้ถือหุ้นและก็ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกกลุ่มครับ ด้วยประสบการณ์ความชำนาญและการพัฒนาอย่างต่อเนื่องทำให้ไทยออยล์สามารถเจริญเติบโตจากจุดเริ่มต้นที่เป็นธุรกิจการกลั่นมาจนถึงปัจจุบันที่ไทยออยล์ได้มีการขยายกิจการไปยังธุรกิจที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะยิ่งธุรกิจปิโตรเคมีไทยออยล์พร้อมแล้วที่จะมุ่งสู่อนาคตในการสร้างสรรค์พลังงานและเคมีภัณฑ์ใหม่ๆที่ยั่งยืนเพื่อส่งผ่านคุณค่าสร้างสรรค์คุณภาพชีวิตที่ดีให้สังคมและก็สืบสานปณิธานนี้ต่อไปเพื่อก้าวขึ้นเป็นองค์กร100 ปีอย่างมั่นคงขอบคุณครับ